ไข่ปลาเข็งครับ
อ่ะ ขออนุญาตไทยด้วยค่ะ
ครับครับ
ป๊าด
ไข่ปลาเข็ง
อือหือสวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะเมื่อไอ้จอนนี่เราสูบน้ำไปใส่เข่าอะค่ะ แล้วเราก็เจาะน้ำบาดาลเอ้าเมื่อวานนี้เพิ่นเจาะตรงนั้นมันบ่บ่ได้บ่คะ
ก็ไม่
อ๋อเมื่อเมื่อวานเจาะตรงนี้บ่บ่ได้
แม่น
ง่ายง่ายมาเจาะนั่นเนาะค่ะเนาะอ๋อเจาะง่ายไหมค่ะ
ไว้แล้ว
นี่น้ำกำลังสิบกค่ะไอ้จอนนี่แล้วลื้อแล้วเลื่อนอันอ้าววานเบิ่งดูได้บ่คะอืมนี่แหละค่ะส่วนมากเป็นปลายังอะคะส่วนมากเป็นปลาอหยังอะ
แล้วเพิ่นสูบน้ำใส่เขาว่านเขานี่
ได้ปลาอหยังทางไหนนี่ฮะดอก
แล้วปลาเข็งหลาย
ได้แต่ปลาเค็งบ่คะ
เข็งใหญ่พุ่น
อืมมากได้ปลาเค็งค่ะปลาเค็งไงเดี๋ยวเราก็มาค่ะนี่ค่ะไอ้จอนนี่เราลื้อตรงนี้ออกแล้วค่ะเด้อเนี่ยเราลื้อออกแล้วอันนี้ที่พาไปเบิ้งค่ะไอ้จอนนี่เราลื้อเราลื้อออกแล้วสิง่ายไปอยู่ฟังคุณนี่เมื่อวานนี่ตอนเนี้ยเมื่อวานน่ะลิ้นทายให้เบิ้งอ่ะเพิ่นเจาะฟังนั่นค่ะฝั่งฝั่งดอกไม้นะคะเห็นค่ะที่นี่มันบ่ได้บ่ได้เพิ่นก็เลยเจาะใหม่ค่ะโอ้ยล้มแพงอีกแล้วค่ะนี่ค่ะเอาเสร็จแล้วเหรอคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะอ๋อเมื่อวานนี่เจาะอยู่อยู่ตรงนั้นบ่ผ่านตรงนี้เรียบร้อยเป็นตาหน้ามาด้วยค่ะเด้อเมื่อวานเจาะเจาะตรงนี้บ่ผ่านบ่ได้นี่ค่ะเจาะตรงนี้ไม่ได้นี่เพิ่นปิดไว้ อืม เยอะค่ะนี่เพิ่นพากันตีปลาอยู่ฝั่งพู้นค่ะ ตีปลาอยู่ฝั่งพู้น ลมแฮงแฮงค่ะ หนาวเริ่มมาอีกแล้วค่ะหนาวอีกแล้ว ลมแฮงหลาย ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่คะ เดี๋ยวลินพามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อตรงนี้คือตอนแรกเป็นเอ่อ หม่องเลี้ยงไก่แล้วก็เป็นหม่องพักนำอะค่ะ เนี่ยค่ะฝั่งนี้คือคือพี่จอนนี่จะรื้อออกทั้งหมดนะคะ ฝั่งนี้ค่ะแล้วจะรื้อออก แล้วก็เอา ไปไว้ฝั่งนู้นนะคะอ๋อแล้วยกไปเลยอะค่ะใส่คนยกได้นั่นน่ะ ใส่คนยกเลยเด้อค่ะนั่น รื้อออกแล้วนะคะเพื่อที่จะขยายพื้นที่ เดี๋ยวเบิ่งค่ะเบิ่ง มาเบิ่งค่ะมาเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ใส่เพิ่นใส่คนเนาะค่ะเด้อเพิ่นใส่คนยก อ๋อ เรียบร้อยแล้วบ่นี่ อ๋อเพิ่นต้องเปลี่ยนอันนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อเพิ่นเอานี่เลื่อน นี่ค่ะ เอาคอกนี่ใส่ใส่ล้อเลื่อนน่ะค่ะ แล้วก็ดันไปบ่คะเนี่ยอ๋อ ใส่ไม้ล้อเลื่อนไปนะคะเนาะวิธีการ ยกยกโครงสร้างไปเลยอะค่ะ
โยโย่สัมผัสพญโยนั่น
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
เพิ่นสิเลื่อนไปตรงใดคะไอ้จอนนี่เราสิให้เลื่อน
ครับเพื่อนไปแถวบ่ไปพุ่น
กอไผ่พุ่นบ่คะ
มุมแถวพุ่นครับ
อ๋อฟังพุ่นบ่คะ อ๋อมองที่เราถมมันน่ะนะอ๋อ โอ้ยไกลเติบเด้อคะนี่เฮ็ดจังไดนี่ <laughs> อ๋อ ออกออกมาฟังพี่ แม่นบ่คะไปทางฟังฟังพุ่นบ่คะ ป๊าดไปติดกอไผ่เด้อค่ะเด้อ ประมาณจาก ประมาณจากเมตรนี่ ว่าเป็นสามสี่ร้อยเมตรมั้คะเนี่ย ตรงนี้คือไอ้จอนนี่เราถมไม้นะคะเราถมไม้นะคะเนาะ แต่กี้เราขุดเป็นบ่อปลาแล้วก็เราก็ถมเทศหลายอย่างหลายค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายอินดี้
ค่ะค่ะเก็บผ้าอยู่
คุณยายอินดี้นอนนี่นะคะ นี่
นอนนอน
กระต๊อบคุณยายอินดี้
เฉียงเฉียง
เถียงนะคะ เถียง เถียงนะคะ โอ้เพิ่นเพิ่นใส่จะค้นเนาะค่ะเนี่ยหนึ่งสองสาม เท่าใดนะคะ อ๋อเก้าคนนี่เพิ่นถือเป็นแคทบอกคะหรือว่าจังไหน
บางคนก็ถืออยู่
อ๋อเพิ่นถือน้ำเนาะค่ะเนาะ
อืม คนบ่พอก็เลยได้เก้า
อ๋อ อ๋อ
สร้างมาคนบ่พ่อคนพ่ออยู่มาซ้ำนี่
อ๋อ <laughs> ก็เคลื่อนเอาต่อใส่นี่ก็เลื่อนมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะมาเบิ้งมาเบิ้งค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ จ้า เอาค่ะลองเบิ้งค่ะ จ้าจ้าเลยจ้า หนึ่งสองอือมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ อ๋อต้นหมกม่วงหมกม่วงเลยกะ อ๋อได้ทีละน้อยนะคะเนาะได้ทีละน้อย ได้ได้ซ้ำนี่เพิ่นก็เลื่อนมาอีกค่ะอ๋อเอาล้อเลื่อนนะคะ เอาล้อเลื่อน
เอาออกไปถ้าคุณนี่เด้อ
มันเมื่อคุณยายนี่
อู้สสิฮอดพุ่นก็สิบ่แม่นเบิดมื้อบ่คะ
โอ้ยอีกมือนึงจังสิแล้วบ่แล้ว
อ๋ออีกมื้อนึงก็ยังบ่รู้ว่าสิแล้วบ่แล้ว
ครับ
อืมได้ได้เทื่อละประมาณนั่นสามสิบเซนค่ะ
ไปหอดให้หน้า หอดเลื่อนหัน
อืมประมาณอีกอีกมื้อนึงพุ่นล่ะค่ะ
อืม
สร้างเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันต้องเลื่อนทีละประมาณสามสิบ เซน เมตรหนึ่งนี่บ่คะได้บ่ฮอดดอก อืม โอเคค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะ เอามาให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะถ้าสิล้อฮอดอันสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วก็สิมื้ออื่นพุ่นละ <laughs>
เดี๋ยวมาเบิดนะทุกหลังเลย
เอามาเบิดทุกหลังอ๋อแล้วแล้วหลังนี่จะจะถึงตรงนั้นประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้โหคือกันครับ
บ่ฮู้คือกัน <laughs>
เดี๋ยวมาเบิดเลยครับพี่นี่
อืมถอนเอามาเบิดเลยเนาะค่ะเนาะนี่
กับแม่หลังนี่กับแม่หลังอยู่บ่บ่เก่ากับแม่
อ๋อ
เพื่อนน้ำกัน
เลื่อนมานำกันเบิดอืมค่ะ โอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะโอ้ไม่น่าเราเลยตัดต้นอันนี้ทิ้ง เราตัดต้นอันนี้ออกไว้นะคะเนาะจังค่อยปลูกไหม จังค่อยปลูกไหม
เป็นมันเนี่ยสาว สาวเนี่ยเจ็ดห้าสิบ
อืม อ๋อเพิ่นเพิ่นต้องย้ายเหล็กไปเทื่อละท่อนละท่อนละท่อนน่ะค่ะ
เออแต่ก็ป่าป่าเขารำคาญเขาได้อยู่มั้ง
อืมใส่ ตรงตรงส่วนนี้คือห้องที่น้องเฟิร์นเคยอยู่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงที่ที่เราเคยทำกับข้าวกันนะคะหม้องนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็ ก็เป็นห้องพักพนักงานค่ะ นี่ค่ะ นี่เขาทำกับข้าวกันอยู่ตรงนี้ ตู้โค้กก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตู้โค้กอยู่ตรงนี้ ย้ายไปไว้ตรงนั้นนะคะ อาจารย์นี่เราสิเคลียร์โอ๊ย ตำอีหยัง ว้ายเมื่อเช้านี่ก็ตำดีนะใส่รองเท้า ยังสั่นเล็บหลุด อ๋อ นี่ค่ะ โทรทัศน์นี่เบิ่งได้อยู่บ่นี่รุ่นนี้ รับซื้อของเก่าแล้วบัดนี้ อ้าคือกินกันหลายคนแท้ค่ะ
มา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 ครับมา
อ๋อสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
กินข้าวหม้ออันเดียวกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
โอ้
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเชฟค่ะ
มาเด้อครับ
เบิ่งอาจารย์นี่
หนึ่งปลาเข็ง
นี่อันนี้น้อง น้องน้องแบนค่ะโอ้ย
น้องแบนครับผมน้องแบนครับผม
เดี๋ยวเบิ่งได้ข้างไฟแล้ว ป้าคือโตใหญ่แท้คือเป็นตาแซ่บแท้นี่
นี่จะตัวใครๆด้วยครับผมมาเด้อ
แซ่บแซ่บครับ
โอ้เบิ่งเบิ่งอาจารย์นี่แล้ว
ที่ได้บ้านครับ
โอ้ยผมต้องต่างหาก
ครับผม
เออมาเลย
บ่ว่าสิมาเอิ้นน้องๆไปกินข้าวนะครับ ครับผม
เอาพวกเจ้ากินอยู่ใส่อ่ะ
อยู่ข้างหน้า
เอากินแล้วดังแล้วแยกวงเดี๋ยวไอ้หนึ่ง
ยังครับเพราะว่าก็คือ
เออ
<laughs> ว่าเขาไปสั่งอาหารมานะครับ
อ๋อจ้าจ้านึกว่าเป็นดังแล้วแยกวงแซวซื้อดอก
ขอบคุณครับไปสั่งอาหาร
โอ้ยกินกินอยู่ดิพากันกินเลยกินมันแอดเลย
โอ้มีมึง ครับผมขอบคุณครับ
ไปไปโอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไอหนึ่งแล้วมันเอิ้นไอจอนนี่กับทีมงานน้องๆไปกินข้าวข้างหน้าค่ะเพราะว่าข้างหลังเพิ่นพักกันจี้ปลาเค็งเจ้าบอกปลาเค็งไปกินน้ำตำมะฮุ่งบ่
ครับ อันนี้ก็คนละส่วนนะเพิ่นนั่น
เอากันมันก็หลายตัวอยู่เด้อล่ะหอมหอมที่ปลาเค็งนี่ตัวยังไงไข่ไข่กับเหลืองๆแน่แล้วนะ
โอ้ไว้แต่ปนแรกยังสองตัวเลยเด้อ
ไว้แต่เปิ้ลแล้วอย่าสองตัวเด้อ
ไว้แต่ปนแรกเดี๋ยวสิปนคือกินมื้อแลง
อ่า นี่ค่ะ
ไข่ปลาเข็งครับ
อ่า ขออนุญาตไทยเด้อค่ะ
ครับครับ
ป๊าด
ไข่ปลาเข็ง
อือหือ ปาดปาดปาดน้องกลมน้องแบนนะคะทีมงาน
ครับ
สาธิตขึ้นยังไว้แค่พี่บอกว่าพี่ขึ้นไปเอาอันนี้แป๊บนึง
หิวเขา
เดี๋ยวค่ะ โอ้แต่แซ่บหลายค่ะนี่ตำเจมี่แล้วค่ะเด้อ
เจมีตำบักย่างแซ่บเลยครับ
เออกินแบบบ้านๆเขาค่ะกินแบบบ้านๆเขา
จีปลาเข็งขางน้อง
จีปลาเค็งนะคะพี่พี่จอนนี่แล้วอันนี้ค่ะ
สูบปลาสูบน้ำออกครับว่าจะเปลี่ยนน้ำไหม
อืม
มันบ่ใสเฮ้ยเจาะบาดาล
อ๋อจ้ะ
เจาะบาดาลจะเติมน้ำเอาน้ำไปเลี้ยงท้องไร่ท้องนาโดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์
อืมค่ะ
ติดตั้งเรียบร้อยโซลาร์เซลล์
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นกินกันแซ่บค่ะ เอาจะจวดค่ะ
โซลาร์
อาจารย์เอาให้เบิ่งบรรยากาศด้วยค่ะเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกันจ้า
ครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีโอกาสมาเที่ยวเด้อจ้าเด้อฟาร์มสเตย์จอนนี่มือปราบค่ะ โอ้
ทีมงานอยู่กับทีมงานมือน้ำครับ
รอ มือน้ำไก่
วันนี้อยู่กับทีมงานมือน้ำพอดีก็เลยลงมาเอาปลานะครับ
อ๋อ
กินกันนี่คือแผนกมือน้ำนะครับ
อืมค่ะ
จวดอย่างเดียวนะครับ
<laughs> บรรยากาศก็ดีนะคะลมแฮง
ครับ ครับ
เออเออเออ
กินมอหนึ่งก็อยากมาอันตัวนี้ไม่อยากเลย
อันบ่สุกเตี๋ย โอเคจ้าโอเคจ้าอ้าว